เฮ้ย ไปไหนเนี่ย แม่ ปวดท้องหรือเปล่านั่นน่ะ โอ้ยจาหนู อืม ถ้าเซียนจะจะมาเทข้างบน ถ้าไม่เซียนจะไปเทข้างล่างนะฮะ <laughs> แต่ละเว้นแต่ละวัน ห้าสิบกว่าเรื่อง เอ๊ะไม่ต้องเอาถึงร้อยเรื่องหรอก หนีไปแล้วครับคันหนึ่ง ไม่ทราบสาเหตุไปไหน โอ้พี่หลงพี่หลง ขันหัวจิกๆเลย อีกคันหนึ่งก็ แหนมหาง ตอนนี้ก็ไปซื้อแหนมมากำลังใส่อยู่ครับ คันหนึ่งของเจ้าเดีย ตอนนี้ก็เหลืออยู่สิบล้อหนึ่งคัน บางทีมก็ได้ล็อกใหม่ครับไอ้นั้นที่เขาขุดล็อกใหม่นะที่อยู่ข้างบนนะ ใช้แมคโคร เกลี่ยดินก็ดีไปอย่างหนึ่งครับใช้แมคโครแต่มันก็ใช้ โอ้ก็สิ้นเปลืองน้ำมันนะฮะ ปกติต้องใช้รถไถ มันจะ ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันแมคโครนี่กินน้ำมันเยอะนะครับ ทีมงานเสียนัดก็ใกล้จะ เสร็จแล้วนะฮะจะได้ไปล็อกใหม่เอ้าหกล้อ นู่นไปยกดำอะไรอยู่ โอ้ <laughs> ทีนี้ก็เหลือแต่ผม โง่ไม่โครอแล้ว ทีนี้ก็ก็ต้องรีบแล้วครับ รีบไปก็โอ้ดูแต่ฝุ่นก็นำ โอ้ ไปแล้วครับไปหา ทานข้าวเที่ยง รถเปล่านี่สี่ล้อไม่เท่าไหร่นะไม่ค่อยกระโดดเท่าไหร่นะ อีกนิดเดียว วันสองวันก็น่าจะเสร็จแล้วนี่เสียนัดนี่ เราก็น่าจะขุดให้เหลืออยู่ชั้นนู้นกันแหละอยู่ประมาณนู้นน่ะ เราก็น่าจะอีกประมาณ ตีไปไม่ถึงเดือนครับสิบห้าวัน สิบห้ายี่สิบวันนี่แหละน่าจะเสร็จอยู่ ดินก็เหลือเยอะอยู่ ระดับมันก็ประมาณเท่ารถสิบล้อจอดนะครับระดับ พอติ๊กเกอร์พี่ตินพี่ตินก็บอกว่าติ๊กเกอร์หมด ติ๊กเกอร์คนดังเนี่ยดีจริงๆเนี่ย หายากครับ ถ้ายิ่ง สติ๊กเกอร์ของผมก็ยิ่งจะยากนะครับแพง <laughs> แพงนะครับ แผ่นละสามร้อยเลยแหละ หายากครับสติ๊กเกอร์ของแท้ของผมอะ ทำด้วยผม อืม สติ๊กเกอร์ทั่วไปอ่ะโอ้ราคาถูกร้อยกว่าบาทนี่แหละ เก้าสิบบาท ก็จะทำอยู่ ทำมามาแปะรถตัวเองครับ แต่ยังไม่ทำแจกจ่าย อืม แต่ก็อยากให้ฝนมันตกนะ แต่มันก็ไม่ตกนะ ไอพอที่ฝน ไอเราไม่อยากให้ฝนตก แต่ก็ตก มันจะกลับตาลปัตรกัน โอ้ หนุ่มคราม จอดรอแมคโครทำงานครับ แมคโครไปกินข้าว เพิ่งมา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ